ยุ่งสิละ
เอาเก้าอี้มา มาฮอดแล้วมาเคลียร์กันเบิ่งอยู่นี่พยาบาลเป็นหลักฐานพยานนี่เอาหนูเอานั่งเลยลูก
เอาแมวเปียกหมดแล้ว
เออ เสียออกคิวซี่อ่าเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะเป็นลูซี่แล้วล่ะ
เออลูกสี่
แล้วก็น้องโรด
มาครบเลย
เออแซกกี้เป็นสักขีพยานผู้ใหญ่บ้านเป็นคน
ยากเนาะ
พามาเว้าบัดนี่
เอา
เอาสิเป็นจังได
ตุลาการนี่อันนี้ตุลาการ
ไม่ยังก็อันเมื่อคืนหนูได้ยินว่างานหมัน
เออ สิเป็นจั่งนานเห็นบ่ข่อยว่าแล้วเห็นบ่เสียข่อยบ่บัดเนี่ย
นั่น นั่น
หนูติดตาม
เฮ้ย
อืม
คลิปอยู่ได้อยู่อันช่องพี่รถเมล์ไหม
นี
นี่เห็นบ่นี่ตาตูบเห็นบ่นี่เห็นบ่แม่นเว้าได้พี่น้องตาตูบอีหลีเด้อนั่น
ให้น้ำออกก่อนก่อน
ให้หยังมาเป็นหยังจังตาตูบเอาให้ถามก่อนเอาเบื้องต้น
หนูโดนพึ่ง
เฮ้ยแตน
มาแต่โดนแล้วนะแต่โดนแล้วโอ้ย
บอกว่าว่าให้น้ำเขาก็ว่าโลดนี่
เออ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  อืม
เดี๋ยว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 เอาสิจัดไหมจัน
เอาพยาบาลสถาปนาเจ้า
จัดไหม
อืม
เอาแบบ เอาเอ่อเจ้าออกมาอยู่กลางเออเอาแบบนี้ลองดู
เออจะออกอยู่กลางเอาให้พยาบาลสถาปนาเบิ่งดู มันเป็นแนวใดมันสิมั่งบ่อันงานมันเนี่ย
เอาอย่างนี้ฉันเสิร์ฟให้เอา
เออ ใช่กว่าเอาเป็นสักขีพยานน้ำกัน
ครับผม
ทุกคนทุกคน
งานมันวันที่ยี่สิบสองเป็นตามั่งบ่หรือจังใดเอาพยาบาลสถาปนาเจ้าบัดนี่
เอาเถอะ
เอาเริ่ม
เอาย้ำไปอยู่ใกล้ๆกันนั่นนั่นนั่นน่ะอย่าเขินนะอย่าเขินอย่าเขิน
เออ
อย่า
เนี่ยแต่ละคนเนาะ
นั่นไอ้ย
เฮ้ยเป็นแต่ปนมายิ้มให้
บ่แม่นแม่งงอด
เฮ้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งผู้นี้กระจ้อยผู้นั้นกระจ้อยบัดจะคว้างวันผู้เดียวนี่ล่ะจะ
เออ
โอ้
ว่าเขาอยู่อยู่น้ำใดบ่เอาตัวแปว
อืม
เออ
บ่เป็นหยัง
กินบ่ปันเขาเนี่ย
บ่เป็นหยังสองคนกินบ่เก่งกินเก่งผู้เดียว
ยังใครอยู่หนูขินหน่วยเดียว
กินเก่งผู้ใด
นั่นเด้ผู้กลางนี่
อยู่เด็ก
เอ
กินเก่งผู้เดียว
อ
โอ้
เอาลองถามมากันนะ
เอา
ผู้บริหารถามมึงดูเป็นแนวไหนก่อนสิเริ่มงานไล่สดวันที่22นี่
โอ้ยเดี๋ยว
จะฆ่าแต่หัวตีละถามได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้บริหารไหมมันมันสิเป็นสามเสาบ่
ว่า ไปก็ ไปก็งก็เห็นนี่ดิ
เออ
เขาสิคิดจังไดพอเขาเห็นแต่สายตากับกลิ่นอายของเขาก็เขาคิดว่ามันต้องเปลี่ยนไปเป็นไปด้วยความจริงเลยเด้
เออ เอ อ ครับ
บ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องเฮ็ดเล่น
เล่นจังไรหนูก็เล่นเอา
อืม
นี
เป็นจั่งใดหนูๆก็เห็นบ่ได้ยินชัดเจนอิหยังก็ว่าว่าใหม่ดูว่างั้นบ่ชัดปานใด
่ โอ้ อืม
เล่นยังหนูก็เล่นขอขอเคยหนูเป็นดาราเป็นลำเพิ่น
นั่นเล่นหยังหนูก็เล่นว่าซั่นเอาผู้ใหญ่บ้านเจ้ารับผิดชอบเด้อบาดในวันที่22นี่คันรถบ่ได้ขึ้นนำสิเป็นจังไดบาดนี่เอามีตัวสเปรย์เข้ามาอีกตัวหนึงเลยเด้ผู้ใหญ่บ้านเด้ยการบ้านหนักได้เจ้าบาดนี่
ว่าอีหลีบ่
หนูก็อยากเป็นดาราเหมือนกัน
นั่น
หนูอยากเป็นดาราดารายัง
อืม
ดาราเป็นลำเพิ่น
เออ
โอ้
ก็เห็นแต่ดาราสองเจ็ดวันนี้ดารา
เอ
แหม
อผลักดันเลยผู้ใหญ่บ้าน่เจ้าต้องผลักดันได้ให้โอกาสได้บัดนี่
หนูอยากเป็น
อืม
โอ้ย
ดารา
อืม
บัดนี้กันเขาซ่องไงแล้วมันบ่ธรรมดาเนี่ยมันพุ่งจวดๆขึ้นไปเลยนี่
นั่นแหละ นั่นนั่นจังซั่นติล่ะ
กันเขาซ่องไงช่องรักล่ะ
อืม
เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เสมอค่ะ
ยิ้มมายิ้มมาเดี๋ยวแสดงว่าตื่นเต้นเนี่ย
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ปวดฉี่ได้เห็นหน้าเขียวหน้าแหลงนะ
ผู้อยู่กลางน่ะตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ฮะ
ขี้หยอดเหี่ยวเหี้ยเลย
หนูสิเล่นให้มันสมบทบาทเลยค่ะ
ฮะ
อื
ปา บ่สมบูรณ์จะเรียนให้สมบูรณ์บาทเลย
ม นั่น
เดี๋ยวบ่ทันได้เว้าเรื่องเรียนเรื่องหยัง
เอาเรื่องจริงก่อน
อันนี้พ่อจะเว้าเรื่องจริงก่อนบัดนี้
เออเอาเรื่องจริงก่อน
เออว่าแม่นคอนเทนต์นี่
บ่แม่นคอนเทนต์บัดนี้เอาเรื่องจริงบัดนี้
เออบ่แม่นคอนเทนต์
อืม
ถามตอบถามตอบเออตอบบ่ได้ก็ต้องอยู่ซื่อๆคัน
อืม อ่า
เกือบกูเปียกตัวดิน
ตอบได้ก็ยังตอบ
อ่า
อ่าอันนี้เห็นไหมนั่นนะนั่นโอ้โอ้เป็นตาอยู่อ่ะเอ๊ะ
เอาตามท้องเรื่องเด้อบัดนี้
แม่นข่อยเป็นเจ้าข่อยอยู่ยากอีหลีได้เอา
มันหาโอกาสจังซี่บ่ได้เด้
เอาตามท้องเรื่องบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิถามแบบตามท้องเรื่องบัดนี้เอา
เออ เออ เอามันหาโอกาสจังซี่บ่ได้เด้
อืม
ถือว่าพ่อเอิ้นมามื้อนี้นี่ มันเป็นเรื่องจริงเรื่องจังเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้เนี่ยวันนี้ก็ <laughs> บ่โตพิจารณาเบิ่งเอาคันคิดว่าสิอยู่นำเพชรลำเพลินแบบ
อ่า
โอ้ อันนี้ก็ว่าคันได้อยู่ขอให้เฮ็ดหยังก็ได้ขอให้เป็นดาราช่องว่าติขอให้ดังว่าติ
อ่า ว่าเป็นดาราช่องเพชรลำเพลิน
อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็จะแล้วแต่พ่อ
อ่า แล้วแต่พ่อ
แล้วแต่พ่อ
พ่อ
อันนี้เด้
จวด
ได้หมดครับโอ้โอ้ยโอ้น่ะได้หมดครับวะนะ
อ่า ได้เบิดครับ ได้เบิดสองเลย โอ้
นี่
ย เอาเรื่องจริงเขา
หมายถึงการแสดงนะได้หมด
เขาเอาเรื่องจริงแล้ว
เออ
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 เออ โลแล้วเรื่องเรียนนั่นเอาเรื่องจริงมานี่
เออ มันบ่ได้แสดงนี่มันเอาจริงเด้เพราะว่าพอเบิ่งเบิ่งลักษณะเบิ่งกลิ่นอายเบิ่งสายตาแล้ว มันบ่แม่นเรื่องเล่นแล้วมันนี่
อืม เออ
โอ้ย
มันแตกสานาโมแล้ว เป็นจะไดวันที่ยี่สิบสองนี่
อืม
เป็นจะได้มั่งอันผ้าขวัญเขาบ่น้องรถเนี่ยถามเรื่องจริงนะบัดนี่
เอาแบบมั่งแบบไหนคะ
บ่ฮู้แล้ว
บ่สิหึงสิหวงเขาบ่ซั่นเด้
เออสิหงเสียงเขาบ่เขาสิจัดงานหมั่นกันนี่สองคนเนี่ย
เออเขาสิมั่นกันเด้นี่ออกกับจูซี่
เออเป็นจังไดพวกเฮามาก่อนนั่น
อ๋อ
อืม
ก็อนุ
เอาเป็นจังไดผู้ใหญ่บ้านถามมาอีกรู้คำถามที่ผมถามว่างั้น
เอามาทางพี่ก่อนพ่อ
อืม เป็นจังได
ว่างหันก็
อืม
จานร้อยเราก็ถามแล้วเนาะวันนี้ก็โง่เข้ามาพ่อเด้บัดนี้อันนี้คือถือว่าเป็นตุลาการใหญ่เด้
อืม
พ่อก็ซ้ำพ่อบ้านนี่แต่ไปเว้าความกับผู้ใหญ่บ้านได้อยู่บ้านเรื่องผัวเรื่องเมียกับเจ้าของนี่นี่เป็นผู้เว้าเช่นผู้ใหญ่บ้าน อันนี้พ่อเว้า
ลูก อืม
ด้วยความจริงเด้จังไดเอิ้นมาหาถึงสามคนเลยเด้มื้อนี้
แม่นครับแม่น
เพราะว่าบ่อยากบ่อยากให้เป็นเรื่องเล่ามากมายบ่อยากให้เป็น
เออ
story มากมายแต่ว่าก็เลยขึ้นมาถามอันนี้บ่คุยบ่ได้คุยกับลูกจักเที่ย
บ่ได้คุยนำเด้ก็เลยเฮาก็เลยเอิ้นมาถามมื้อนี้เนาะ
เพราะว่าส่วนมากก็เบิ่งลักษณะของออกกับลูซี่นะ
อาๆครับครับ
ว่าเขาเหมาะสมกัน
เออ
พ่อก็เลยแบบจับจูดเลย
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้
เอา
เลยดึงเขามาหาเรื่องรถบัดนี้
อืม
อ่าพ่อสิถามรถถ้าพี่ออกกับลูซี่เขาเป็นจังซี่แล้ว
อืม
นี่ถ้าที่พ่อคุยไว้พ่อจะเฮ็ดงานมันให้เขานี่
อืม
วันที่22นี่หนูสิว่าจังไดอืมในไร่นี่ล่ะ
อืมอันนี้ก็แล้วแต่ พ่อแล้วเพราะว่าหนูมาก่อน
เออ
อืมแล้วแต่พ่อเลยเพราะว่าหนูมาก่อน
หนู
เพิ่นยิ่งบ่
โอ้ยเว้าแรงนะบ่ได้ยินแม่นจะว่าจั่งใดกว่าว่าหั้น
มาก่อน เออเว้าแรงๆลูก ฮะ
เอาใหม่ดูลูก
อันนี้ก็แล้วแต่พ่อแหล้วเพราะว่าหนูมาก่อน
โอ
โอ้ห้นูมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบัดผมถามเนี่ย
ฮะ
อืม
ถามรถไหม
เออ
ตัวยิมมั่งเขาบ่มือวันที่ยี่สิบสองเขาเขาหมันอีหลี
เฮ้อ
คันว่าแล้วแต่พ่อนี่
ฮ้วยๆๆๆ
มันบ่แม่นเลี้ยงเว้าเล่นเว้าหัวเด้
อย่าสิเฮ็ดจั่งซั้นนี่
เออ
นั่นล่ะมันบ่แม่นเลี้ยงเหรียญเลี้ยงหัวเด้เขาสิมันกันละดิ
เออ
พี่น้อง FC เพิ่นก็รับรู้เบิดแล้ว
นั่นๆๆๆ
เพราะว่าบัดที่นี่คันตัวไปมั่งเขามือวันที่ยี่สิบสองบ่
บ่ได้เด้
เลี้ยวเลยดิ
เออ
งานงานพ่อล้มบ่ได้เด้
งานล่มเลยดิ
งานล่มงานล่มเด้เออ
เลี้ยว
ขายหน้าขายตาได้กันงานพ่อล้ม
เอาเอา อืมเอาเป็นจั่งใด
อืม
เป็นตาม้างเพิ่นบ่หรือจั่งใดในความรู้สึก
เออเป็นตามั่งบ่คือจั่งใด
ก็
รู้สึกจั่งใดตอนนี้รู้สึก
รู้สึกก็ห่วงแหน่เพราะว่าหนูก็มาก่อนหนูจั่งใด
น่า
เอ
หนูก็ต้องเฮ็ดมั่ง
อ
นี่เลยน้ำ
เอ้าบาดนี้ยากแล้วเด้บาดนี้
โอ้ย จังเลย
เจ้าเคลียร์โลดเด้อข้อย
โอ้ยผมบ่เกี่ยวนะ
เจ้าเคลียร์โลดเด้อ
โอ้ย
เออ
มันคือวางสิคือตอบตรงแต่ว่า
ตายแล้วเด้บาดนี้
โอ้ย
โอ้
เป็นได
ในในในความรู้สึกตอนนี้รู้สึกแนวใดตอนนี้
ว่าเดี๋ยวสิมั่งอีหลี
ตอนนี้ หนูก็รู้สึกว่า อั่น
อืม
หนูก็ คนนี้ก็เป็นของหลาแม่นบ่ แล้วทีนี้เขาก็มา
อา
จั่งใดก็มันของหนู หนูมาก่อน
อ๋อ เสียใจบ่
ก็เสียใจอยู่
โอ
ยืนยันจนเกือบขาดเลยสามคำเลยมากกว่าสามคำเลย
้ตายเลยบาดนี้ มาก่อนเสียใจแล้วพยาบาลเจ้าเคลียร์เด้อ
มันแม่นบ่ล่ะเฮา
เคลียร์เด้อพยาบาลเจ้า
เออเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้
ข้อยน้ำข้อยน้ำตาสิไหลแล้วข้อยขอเซาจบคลิปซะก่อนเด้อข้อยบาดนี้
โอ้ย
โอ๊ย
มันสิไปได้บ่ล่ะคลิปเฮา
บ่ได้เด้บาดนี้
ฮะ
เออ
เขาเอาจริง
เอาจั่งซี้ให้มันแล้ววันที่22ก่อนเป็นหยังลูก
อืม
จั่งว่ากัน
อืม
หรือ
สิมาเลี้ยวจังไหนเอื้อนเขามาบอกเขาก็รับรู้แล้วแหม่
เออก็รับรู้นั่นล่ะให้มันให้มัน22เราก็อย่าฟ้าวอันนี้ตั่วอย่าฟ้าวม้างอย่าฟ้าวหยังตั่วลูก อืม
เขายืนยันสามคำเลย
เอาซั้นติ
มากกว่าสามคำเลย
อ๋อ
ได้ยินบ่
เออ
จังไหนก็สิมั่ง
โอ้ เอาจั่งซี้ แล้วแต่พ่อซั้นน่ะ อืม
อืม
คุยกับพ่อโลดเด้อซั้นเด้อ อืม เอาพ่อจั่งใดพ่อคือหน้าหยูแท้บัด
พอพอคิดยากเลยเว้าอยู่ตอนนี้ข้อยคิดยากบักสุดๆเลยเดี๋ยวนี้
เออ เอ อ
ปาดบ่คิดว่าเขาสิเว้าแบบนี้เด้
แน่นแล้ว
เออ
เราก็บ่ได้ถามเขาก่อนเนาะ
โอ้ยเฮาก็คิดว่าสิพอได้โอ้แม่นบ่น้อเฮาสิพอได้พาพี่น้องในไลฟ์สดวันที่22 เอาไปมาเขาเบรกไว้ก่อน
อืม พอได้ม่วนได้ซื่น อื ม
เอ้อเอ้อ
อืม
โอ้นี่แล้วผู้เป็นกลาง
อืม
อา
นักใจบ่
ผู้เป็นกลางอะหนักใจบ่บัดนี้
ปากบ่ออกคือกันบัดนี้ตายบ่ออกไว้อะ
เรียบร้อยเลยบัด
โอ้ยนั่งกวัก
เฮ็ดจังไดครับวันที่ยี่สิบสองก็ฮอด
เรียบร้อยเลยบัดนี้
อืม
มือมันแล้วเนาะ
อืม โอ้
เออ
วันที่22ฮอดมื้อมันแล้วเลาว่า โอ้
เดี๋ยว
ข้อยก็ปากบ่ออกคือกันเดะบัดนี้
อันลูซี่เด้บัดนี้
อึ้งกิมกี่เลย แล้วแต่พ่อ
แม
โอ้ คำเดียวตลอดเลยนี่ก็แล้วแต่พ่อเลย
่บัด แล้วแต่พ่อ
ยืนยันยืนยันคำเก่าเลย
อืม
โอ้ยน้องโรดก็ยืนยัน
อืม หือ
อืม
วันที่ยี่สิบสองมันบอก็
นั่นนั่นนั่น
เว้าแรงแหน่
นั่นนั่น
วันที่ยี่สิบสองก็จะเป็นไปตามนั้น
วันที่ 22ก็จะเป็นไปตามนั้น่เออบาดนี่
นี อีหลาคือวางซั่น
อยู่ในใจอยู่ในใจบ่ฮู้เด้บัดนี้
ผมบอกแล้วว่าจะเฝ้าเอื้อนมาว่ะ
อยู่ในใจนี่บ่ฮู้ แม่นบ่
โอ้ยก็เป็นน้ำ
เออ
พ่อก็บอกหมู่โตแล้วว่าว่าเฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ
บ่ นี่แหล้วคันเอื้อนมาก็จั่งซี้แหล้ว
แน่คันบ่เอิ้นมาบัดนี้ฮอดมื้อมันแฮ่งแฮ่งบ่ฮู้เรื่องเลยเด้โปโลไปเล่ดึกขวัญขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด
บ่อันนี้ เฮาก็แล่นตัว
แน่จั่งซั้นแล้วแฮ่งสิม้างแฮงตัว
มันที่นี่หากเกิดงาน22คันเขาฮู้สิมันสิมีบ่บัดนี้เอา
เออนี่ อันนี้คือฮู้แล้วว่าสิได้ออกกล้องเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิเบาลงหน่อยคันเพิ่นบ่ฮู้เลยโปโลไปเล่มาฮอดมื้อไลฟ์สดดึกระเบิดขึ้นทั้งงานเฮ็ดจั่งใด
ติดต่อคอมเมนต์พี่น้องจังได๋ล่ะเฮา
เออสิตอบว่าแนวใดล่ะบัดนี้ เออเอาผู้ใหญ่บ้านแก้เด้อเจ้าเด้อ
เอาจั่งซี้ลูกเอาพ่อเว้ากับโตโลดพ่อพ่อขอโตก่อนได้บ่จั่งใดก็เข้าใจอยู่ดอกว่า
เออเอา
อันนี้ ต้องเข้าใจว่าลูกผู้ชายเด้ลูก อันนี้เข้าใจโลดว่าเขาเป็นลูกผู้ชายมันก็เดี๋ยวนี้ประชากรโลกมันก็ลดลงแน่หน่อยเด้ประประชากรในไทยก็คิดเบิ่งเอาโลดแม่นเขาเอากันก็ตัวคิดว่าเขาสิมีลูกอยู่ <laughs> เอออันนี้พ่อพ่อให้ฟังเลย
เอายิ้มแล้ว เอายิ้มแล้วยิ้มแล้วโอเคแล้วล่ะคือสิคือแล้วล่ะบาดนี้
เออ นั่นล่ะพ่อก็เลยว่า
มาทางเฮาแล้วบัดนี้ยิ้มแล้ว
ฮู้อยู่ว่าหมู่โตฮักกันน่ะนะ
อืมอืม
ฮักแก่นกันแต่ว่านี่ มันก็เป็นความฮักของโตกับออก แต่ว่านี่เป็นความฮักของออกกับลูซี่พ่อก็บ่อยากกีดกันดอก
อ่า เออ
อันนี้พ่อก็เลยว่าวันที่22จั่งใดก็ให้งานมันแล้วซะเนาะลูกเนาะเออพ่อว่าเอาเอาจั่งซี้เนาะพ่อขอโตเด้โตก็ว่าแล้วแต่พ่อแหม
แล้วแต่พ่อคือเก่าบ่นี่หรือจั่งใด
เออบ่ให้ว่ามาม้างงาน
อืม
บ่ให้ว่ามาเฮ็ดให้งานล่มเด้
อืม
พอพอจะได้แล้วก็บ่ยอมดิ
เอา
เออ ตายเลยบ่
โอ้
บ่ยอมอีหลีบาดนี่
โอ้ย
ผมบอกแล้วว่าอย่าเอื้อนมา
เออ
นี่
ว่าซั่น
เออบาดนี่บ่ยอมแล้ว
คันเอื้อนมาเป็นจั่งซี้เด้
ยืนยันคำเดียวเลยบาดนี้
เฮ็ดวิธีใดวะ
เคลียร์จั่งใดเนาะพยาบาลเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยจั่งใดก็บ่ยอม
อืม
บ่สัญญาเลย
วันนี้อันบอกมือพร้อมนี่ติความจริงบัดนี้
โอ้ยจั่งใดก็บ่ยอมปานใดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้วเจ้า เจ้าสิแก้จังไดบาดนี้เอาพี่น้องเดี๋ยวจะได้ตามติดตามกันวันที่22หูผลนะครับวันที่22หูผลในปัจจุบันเราเคลียร์อาจารย์รอยสิพ่อซ้ำนี่แหละนะครับ
โอ้ย
ฟังไปหลายมันสิให้ก่อน
ข้อยก็สิไปหาตากปลาแล้วล่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตจบซ้ำนี่แหละผม
เขาเว้าเล่นเขาเอาอีหลีไหม
เจ้าเคลียร์ต่อเลยเจ้าเคลียร์ต่อเลยเด้อผมพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเบิดปัญญาเลย
เออเอาโอเคเนาะโอเคโอเคคลิปนี้รักสามเศร้าครับ ไปแล้วไปแล้ววัน22พอกันในปัจจุบันเราเคลียร์ตัว
เดี๋ยว
อืมโอเค